ขอบคุณที่มาส่งนะ กลับบ้านดี
บอกแม่ว่าไม่กลับบ้านดึกแต่กลับมาเช้าเลยนะไปนอนค้างกับผู้ชายมาละสิ
ๆ หนูไปนอนค้างบ้านเพื่อนมาค่ะ อามเขาก็แค่ไปรับไปส่ง
ใครมาเห็นเขาก็ต้องคิดเหมือนฉันหมดนั่นแหละแล้วนี่เรียนจบมาตั้งนานแล้วไม่คิดจะหางานทำสักทีจะเป็นพริตตี้ไปจนแก่เลยหรือไง
บ่นแต่เช้า ไม่อยากฟังแล้ว ไปนอนก่อนนะง่วง
อีฟกินข้าวก่อนไหมลูกแม่เตรียมไว้ให้แล้วแล้วค่อยขึ้นไปนอน
ไว้ตื่นมาค่อยกินนะแม่ ไม่ไหวอะง่วงมากเลย
เอาน่าน้องกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอย่าเพิ่งไปว่าอะไรน้องเลย
แม่ก็มัวแต่ให้ท้ายมันแบบนี้ไงอีฟมันก็เลยไม่หางานทำดีๆสักที
งานที่น้องทำมันไม่ดีตรงไหนแม่เห็นได้เงินดีออกนะ
ไองานที่แต่งตัวหวิวๆให้ผู้ชายมานั่งจ่ายเงินเนี่ยเหรอ
เลิกบ่นน้องได้ละป่ะไหนบอกว่าพาแม่ไปตลาดไง
สวัสดีค่ะสองแม่ลูก จะไปตลาดกันเหรอคะ ตื่นเช้าเชียว
ใช่จ้าจะไปดูกับข้าวมาทำบุญไปวัดพรุ่งนี้น่ะ
แหมพึ่งประกบแม่ไม่ห่างเลยนะน่าชื่นใจแทนป้าหน่องจริง
จริง แม่ฉันชอบเอาฉันไปเปรียบเทียบกับแกอะบอกว่าอยากให้ดูแลดีเหมือนพึ่งบ้าง แล้วฉันดูแลไม่ดีตรงไหนวะ ฉันว่าฉันก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
ๆก็คงไม่ดีเท่าพึ่งละสิดูพึ่งสิคอยประกบดูแลแม่ไม่ห่างแบบนี้แม่พวกเราก็คงชอบเหมือนพึ่งอ่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่ค่ะแม่
ไม่ต้องให้แม่หรอกแม่ไม่ค่อยได้ใช้อะไร
แม่เอาไปเถอะค่ะ หนูก็หามาให้แม่นี่แหละ
ขอบใจนะลูกแล้วทำงานเหนื่อยมากไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ สงสัยคืนนี้ต้องนอนค้างบ้านเพื่อนอีกแล้ว
อ้าวเหรอแล้วจะไปยังไงล่ะให้พี่พึ่งขับรถไปส่งไหม
หนูให้อามารับอะค่ะ นั่นไงน่าจะมาแล้ว งั้นหนูไปก่อนนะคะ
จ้ะ
ผู้ชายมารับอีกแล้วอะดูดิ
ลูกสาวบ้านเนี้ยเขาต่างกันจังเลยเนาะ คนโตก็แสนจะรักดี จบมาก็มีงานดีๆทำ แต่ดูคนเล็กนี่สิ เป็นพริตตี้ตั้งแต่สมัยเรียน จบมาก็ไม่ยอมหางานใหม่ทำ
นั่นสิ สองคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีได้เลยนะ พึ่งก็เป็นตัวอย่างของลูกที่ดี ส่วนอีฟก็เป็นตัวอย่างของลูกที่ไม่เอาไหน
แต่แม่ฉันก็บอกนะ ว่าถ้าไม่ได้ดีอย่างพึ่งก็อย่าเป็นแบบอีฟก็พอ
อุ๊ยแรง
ไปเถอะแก ไปหาอะไรกินหน้าปากซอยดีกว่า
แม่ เมื่อกี้อีฟให้เงินมากี่บาท
ถามทำไมล่ะ
แม่ไม่ได้ใช้อะไร ทุกวันนี้แม่ก็กินเงินบำนาญตั้งกี่บาท เอาไหมพึ่งไม่ดีกว่าหรอ
แกก็มีงานมีเงิน จะไม่อยากได้เงินน้องทำไม
ก็ตอนนี้หนูช็อตอะแม่ บัตรเครดิตก็ยังจ่ายขั้นต่ำอยู่เลย หนูขอแม่สักห้าหมื่นได้ไหมจะเอาไปปิดอะไม่อยากเป็นหนี้
ปากบอกไม่อยากเป็น แต่ก็สร้างหนี้ไว้เป็นแสนแบบนี้ แล้วจะเลิกได้หรือยังไอ้ออนไลน์น่ะ
แม่อย่าเซาซีมากได้ไหม ตกลงจะให้ไหมเงินอีฟอะ
ไม่ให้ น้องให้แม่ไม่ได้ให้แก ถ้าอยากได้ก็ไปขอน้องสิ แต่ระวังน้องจะขำหน้าให้นะ ไปดูถูกอาชีพเขาไว้ แต่ก็จะไปขอเงินเขาใช้
หาเงินใช้ไม่ได้เลย จะหาจากไหนวะเนี่ย
พึ่ง จะไปไหนอะ
อ๋อ ฉันกำลังจะออกไปซื้อยาบำรุงให้แม่น่ะ
แกเห็นแต่แกนี่แหละที่คอยดูแลป้าหน่อง แล้วอีฟน้องแกอ่ะไม่ช่วยบ้างหรือไง
เออ นั่นสิ แล้วทำไมอีฟถึงไม่เลิกทำงานแบบนั้นน่ะ ไม่อายบ้างหรอ
ไม่รู้สิ อีฟเขาคงคิดว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินดีมั้ง ฉันก็ไม่รู้จะเตือนยังไง อีฟมันไม่ฟังฉันหรอก
ทำไมแกกับน้องแกถึงต่างกันอย่างนี้นะ คนละขั้วเลยเนาะ
ว่าแต่ช่วงนี้ฉันไม่เห็นแกไปทำงานเลยอะออกจากงานแล้วเหรอ
อ๋อ ตอนนี้ฉันทำฟรีแลนซ์น่ะ ทำอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละ จะได้ดูแลแม่ได้ อีฟก็ไม่ค่อยมาดูแลแม่ด้วยอ่ะ
อีฟนี่จริงๆเลยนะ ลำบากพี่ต้องออกจากงานอีก วันๆฉันก็เห็นแต่อยู่กับผู้ชาย
พึ่ง แล้วแกไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ต้องดูแลทุกอย่างคนเดียวแบบเนี้ย
ก็ครอบครัวฉันนี่ ไม่เหนื่อยหรอก
นี่พึ่งแม่บอกแล้วไงว่าให้แยกผ้าไว้จะได้ซักง่ายๆ
โหแม่ จะซักแบบไหนก็ซักซักไปเถอะน่ะ
เดี๋ยวพอซักไปแล้วสีตกแกก็มาบ่นแม่อีก
โอ้ยบ่นจังเลยอะ
แล้วเรื่องงานแล้วว่าไงถูกไล่ออกมาสองเดือนแล้วไม่คิดจะหางานใหม่เลยเหรอ
แหมแม่ว่างงานแค่สองเดือนมันจะอะไรนักหนา อีฟเขาก็หาเงินให้แม่ใช้อยู่ไม่ใช่ไงเงินบำนาญก็มีแล้วจะให้หนูหาเพิ่มทำไมอะ
แล้วจะให้น้องรับภาระคนเดียวเลยหรือไงแกเองก็มีแรงออกไปช่วยน้องบ้างสิ
งานที่อีฟทำได้เงินดีจะตายทำคนเดียวเลี้ยงได้ทั้งบ้าน
อ้าวไหนตอนแรกแกไม่เห็นด้วยไม่ใช่เหรอที่น้องทำงานพริตตี้ดูถูกน้องสารพัดที่ตอนนี้จะมาใช้เงินน้องแล้วก็ชอบไปพูดให้ชาวบ้านเข้าใจน้องผิดเอาคะแนนเข้าตัวเอง
อะแล้วที่คนอื่นพูดมันผิดตรงไหนเดี๋ยวกลับบ้านเช้าเดี๋ยวพาผู้ชายเข้าบ้านนุ่งน้อยห่มน้อยใครเขามองเข้ามาก็คิดว่าไม่รักดีหนูไปห้ามคนอื่นพูดไม่ได้หรอกนะแม่
คนอื่นจะมองน้องยังไงแม่ไม่สนใจหรอกแต่แกเองเป็นพี่แท้ๆทำไมถึงคิดกับน้องแบบนี้
อะแม่จะมาว่าหนูได้ไงอีฟนั่นแหละทำให้บ้านเราขายหน้าชาวบ้านเขาพูดกันไปทั่วแล้ว แล้วคนอื่นเขาชื่นชมหนูไม่ดีหรือไงแม่จะได้ยิ้มได้ไงว่าบ้านเนี้ยมีลูกสาวที่ดีคนหนึ่ง
ใช่ในสายตาชาวบ้านแกอาจจะเป็นลูกที่ดีแต่แค่ในสายตาชาวบ้านนะ
อะไรกันคะเนี่ย เสียงดังไปถึงข้างนอก
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับพี่พึ่ง
ไม่มีอะไรหรอกลูกพี่พึ่งเขาปรึกษาแม่เรื่องหางานทำน่ะ
ผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ
ตามสบายเลยจ้า เป็นยังไงเหนื่อยไหมเรา
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ผู้ชายคงชอบผู้หญิงแรดๆแบบอีฟทุกคนเลยสินะ
แม่ครับ ผมขออนุญาตมั่นกับอีฟได้ไหมครับ
มั่นเหรอลูก
ใช่ครับแม่ เราสองคนก็คบกันมาหลายปีแล้ว ผมก็อยากให้เกียรติอีฟ เวลาไปไหนมาไหน คนอื่นเขาจะได้ไม่เข้าใจผิดครับ
นี่ยายนุ่น แกรู้หรือยังว่าลูกสาวบ้านเนี้ยมีผู้ชายมาขอมั่นแล้วนะ
ว้ายจริงเหรอ ใช่ไอ้หนุ่มที่มารับมาส่งบ่อยๆปะ
เออใช่ แต่แหมทำมาเป็นมงเป็นมั่น แอบกินกันมาตั้งกี่ปีแล้วก็ไม่รู้
นั่นสิ แล้วแบบนี้มันจะมีความหมายอะไรวะ
เนาะผู้หญิงแบบอีฟอะไม่มีคุณค่าเลยไม่เหมือนพี่สาว ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะฉันชอบผู้หญิงแบบพึ่งมากกว่า น่าจะเป็นแม่ของลูกได้
โหจะมาเลือกคู่ให้ผมหาให้ตัวเองก่อนดีไหมครับ
นี่คุณเป็นใครคะเราไม่รู้จักกันมาพูดแบบนี้ได้ไงอะ
นั่นสิอยู่ๆก็มาว่าพวกฉันไม่มีมารยาท
แน่ใจเหรอครับว่าไม่รู้จักผมอะ ตอนผมมาส่งอีฟชะโงกดูคอยาวอย่างกับยีราฟ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่มาทักทายเพื่อนบ้านอะเห็นเข้ามาทีไรจ้องเหมือนอยากจะทำความรู้จักอยู่ตลอดเลย
ฉันบอกให้พวกแกออกไปไง
อะไรอะแก
ยังจะดื้อด้านอยู่อีก ฉันบอกให้พวกแกออกไปไง
นี่มันอะไรกันคะ แล้วคุณเป็นใคร
ฉันมาไล่ที่บ้านหลังนี้หลุดจำนองแล้ว
จำนองอะไรฉันไม่รู้เรื่องนะบ้านหลังนี้มันเป็นของฉัน
ก็ลูกสาวแกเอาบ้านหลังนี้มาจำนองกับเสี่ย แล้วก็ไม่เอาเงินมาคืน แล้วเสี่ยก็ทำตามกฎหมายทุกอย่าง มีสัญญาด้วยนะ ผมไม่ได้มามั่วๆ
ฉันว่าอีฟมันเอาบ้านไปจำนองแน่ๆเลยเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชายอะ
ผมส่งจดหมายแจ้งชำระหนี้มาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ไม่มีการตอบรับ เรื่องถึงศาลแล้ว บ้านหลังนี้ต้องถูกยึด
นี่หมายความว่ายังไงลูกฉันคนไหนฉันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
แล้วลูกป้าคนไหนล่ะครับที่ชื่อพึ่ง นี่ครับ เอาไปดู
พึ่งนี่แกทำจริงๆใช่ไหมตั้งแต่เมื่อไหร่
โถแม่ ก็ตอนนั้นหนูร้อนเงินอาจจะให้ทำไงล่ะ
นี่พี่เอาบ้านเราไปจำนองจนหลุดเลยเหรอ ทำแบบนี้ได้ยังไงแล้วเราจะไปอยู่ไหนกันอะ
เอกสารนี้เป็นของจริงนะครับ แล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วด้วย บ้านหลังนี้กำลังจะถูกยึด
แม่ โชคดีนะคะที่หนูยังมีเงินเก็บอยู่ เราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่กันเนาะ ถึงจะไม่หลังใหญ่เท่าเดิม แต่ก็อยู่ได้
แม่ตั้งตัวไม่ทันเลยที่ต้องออกจากบ้านที่เคยอยู่มานาน แม่ไม่น่าไว้ใจแกเลยพึ่ง
หนูขอโทษจริงๆนะคะแม่ พี่ขอโทษด้วยนะอีฟ
ทำผิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้พูดได้แค่นี้เองเหรอ
หนูสำนึกผิดจริงๆนะคะแม่ แม่ให้อภัยหนูเถอะ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
แล้วอีฟจะไหวเหรอลูกดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านไหนจะแม่แล้วก็พี่แกอีก
หนูยังพอเหลือเงินอยู่ค่ะ หนูว่าจะเปิดร้านให้พี่กับแม่ช่วยกันขาย
จริงเหรออีฟ พี่ขอบใจอีฟมากเลยนะ
แต่หนูจะให้แม่ถือเงิน ส่วนพี่ก็ได้ค่าจ้างเป็นรายวันหรือว่ารายเดือน แล้วแต่ตกลงกัน
อืม ได้สิ
เริ่มต้นกันใหม่นะคะแม่
จ้ะลูก
อีฟนี่เก่งเนาะ ลงทุนให้ที่บ้านค้าขายได้อะ
อืม พึ่งเองก็ดูหงอยไปเลย น่าจะกลัวอีฟไปแล้วแหละ
แง่ละแก แต่สำนึกได้ก็ดีแล้ว
คุยอะไรกันอ่ะ ขอคุยด้วยดิ พอดีผมจะย้ายมาอยู่แถวนี้แล้วครับ แล้วก็แต่งงานกับอีฟด้วยเลยอยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านหน่อย
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะเลย
นี้แหละค่ะแม่ ปากคนเรามันห้ามไม่ได้ แค่เขาไม่เรียนรู้เองซะเลย ดีนะคะ ที่อามเขาไม่ใช่คนคิดมาก แล้วเป็นไงบ้างพี่พึ่ง ขายของเหนื่อยไหม
ก็สนุกดีนะ พี่ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ได้แม่มาเนี่ยแหละฝีมือการทำอาหารของแม่ดีที่สุดแล้ว
ยังไงพึ่งก็ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้เดือดร้อนเราก็ต้องมาขายของแบบนี้
มันก็ไม่ได้แย่นะพี่ ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ดี อย่างน้อยพี่ก็จะได้รู้จักคุณค่าของเงินด้วย
ไม่ต้องห่วงนะยังไงพึ่งก็ต้องถูกคุมความประพฤติไปอีกนานแม่ยังไม่ได้ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โหแม่อะ